สำหรับท่านนายกเราก็ขึ้นชื่อเรื่องความไม่โปร่งใสอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่แปลกที่จะมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นหรือว่าการซื้อเสียงสำหรับการแก้ไขปัญหานี้สำหรับฟ้าฟ้ามองว่าต้องเปลี่ยนยกแผงค่ะ โดยเฉพาะนายกเราต้องเปลี่ยนผู้กำจายเราต้องเปลี่ยนผู้กระจายอำนาจ หรือว่าเปลี่ยนทัศนคติของนายกแต่คงเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนายกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเลยการที่ผู้นำประเทศเฮาบอกว่าสิมีสิทธิ์เลือกสว250 คน เป็นสิทธิ์ของเฮาความหมายคือบ่มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าท่านเลือกไว้แล้วสิให้เลือกเฮ็ดหยังคะสั่น ถ้าสั่นก็บ่ต้องให้เลือก ปัญหาเดียวที่จะแก้ได้ก็คือเปลี่ยนผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วจงออกไปค่ะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ขอบคุณค่ะ
คุณมีสิทธิ์มีเสียงที่ดี แต่ทำไมคุณไม่ใช้สิทธิ์เสียงนั้นให้มีความหมาย 250 เสียงที่คุณได้ซื้อมานั้น ไม่ทำให้ประชาชนอย่างเราลืมตาอ้าปากได้สักที ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องเปลี่ยนผู้นำเปลี่ยนยกแผง เปลี่ยนสสเปลี่ยนทุกคน ให้ประชาชนเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าท่านนายกและสภาเกิดการคอร์รัปชันกันบ่อยมาก และสำคัญก็คือชลอตอยากจะฝากบอกนะคะว่าคุณอย่าพูดเลยค่ะว่าประเทศไทยเป็นประเทศของประชาธิปไตย ในเมื่อคุณยังซื้อเสียงอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านนายกคุณบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศประชาธิปไตยใช่ไหมคะ อยากให้กลับไปคิดนะคะ กลับไปคิดตัวเอง แก้ไขตัวเอง แล้วก็ปรับทัศนคติของตัวเองนะคะ ว่าควรที่จะปรับปรุงจุดไหน เพราะว่าเราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริง ถ้าไม่มีประชาชนรัฐบาลก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชมพู่อยากจะบอกกับรัฐบาลชุดนี้ค่ะ ว่าให้รู้จักละอายแก่ใจบ้างนะคะ ที่ปัจจุบันคุณบริหารประเทศได้วอดวายและพินาศขนาดนี้ และทางแก้นะคะ คิดว่าคงจะต้องเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะ อาจจะต้องศึกษาถึงผลงานที่ผ่านมาของผู้แทนราษฎรนะคะ ว่ามีผลงานอย่างไร และสุดท้าย ชมพูอยากจะฝากไว้ค่ะ ว่า ถ้าเรายังนิ่งเฉยและยังเลือกรัฐบาลห่วยๆ สุดท้ายความเฮงซวยก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปค่ะ
ค่ะ ทางแก้ไขปัญหานะคะ มารีมองว่าเราประชาชนทุกคนรวมถึงคนในฮอนี้ควรมีสิทธิ์ในการเลือกสสหรือผู้นำค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นค่ะ คุณนายกคะคุณควรคืนประชาธิปไตยให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นค่ะ โปรดฟังเสียงของพวกเราบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประชาธิปไตยเหรอคะ8 ปีแล้ว8 ปีเลยเหรอคะ ที่คุณต้องให้คนอื่นรอ ไม่คิดจะพัฒนาเลยเหรอคะ มารอมงมิสแกรนด์มา 6 ปี พัฒนาตัวเองขึ้นเยอะ คุณพัฒนาประเทศแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณยังไม่ พัฒนาประเทศเปลี่ยนได้แล้วค่ะ อย่าทนหน้าด้านอยู่อย่างนี้ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฮดี้เชื่อว่าทั้งหอนี้ไม่มีใครเลือกท่านมาค่ะ และท่านมาได้ยังไงคะ ถ้าไม่ได้มาจากการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์หรือซื้อคนที่จะมาเลือกท่านเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทางแก้ของไฮดี้คือ ถ้าเรามีนายกโง่ เราจะตายกันหมด เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วค่ะ แล้วคืนประชาธิปไตยให้กับพวกเราค่ะ
หนูดีไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะกับการกระทำแบบนี้ของนายกรัฐมนตรีและสมาชิกทุกคน เพราะคุณขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแทนของราษฎร เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นประชาชนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าและพัฒนาประชาชน ทางแก้คือการที่เราประชาชนทุกคนรู้จักสิทธิของตัวเองว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง และลุกขึ้นมากล้าที่จะเรียกร้องสิทธิของเรากลับคืนมาค่ะ เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หากประชาชนมีความรู้รัฐบาลโง่ๆก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ